พี่กำภูตกลงนี่รู้จักน้องเอิร์นเดอะสตาร์จริงๆเหรอคะ
อ้าวโอ้โหทำไมจะไม่รู้จักซีกันเลย
รู้จักกันในจอทีวีหรือเปล่าโมหรือเปล่าโห
โอ้โห เคยเจอกันคุยกันบนเวทีคอนเสิร์ต
แบบ ตัวเป็นๆเลยอย่างนี้เลยนะจริงเหรอ
เป็นๆเลยหยิกดูนี่ร้องโอ้ย
จริงเหรอ
จริงโอ้โห
อุ้ย อ่ะก็ได้ก็ได้เดี๋ยวลองเชื่อดูสักครั้งหนึ่งถ้างั้นเดี๋ยวฝากพาน้องโมเดลคุณย่าไปหาน้องเอิร์นด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่กำภูอาสาพาไปเองนะน้องเก๋ไม่ไปด้วยจริงเหรอ
โอเคเลย อืม ค่ะ เออไม่ไปดีกว่าแบบอายเพราะว่าสวยสู้น้องเอิร์นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับ น้องโมเดลกับคุณย่าก็มาถึงงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งมหานคร ตามที่นัดกับพี่กำภูไว้แล้วนะครับ แต่เอ๊ะพี่กำภูหายไปไหนแล้วครับเนี่ย รับปากว่าจะพาน้องเขามาหาพี่เอิร์นเดอะสตาร์แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับพี่กำภู ทิ้งน้องเขาได้ยังไงเนี่ย
ถึงจะเหนื่อยเมื่อยล้ามิเกรงว่าเรี่ยวแรง
ทำไมพี่เอิญยังไม่มาสักที
ก็นั่นน่ะสิ
โมเดลง่วงแล้วอ่ะ
เหรออ่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงคอยพี่เอิญกันดีกว่าเนาะ เอ๊ะแล้วศิลปินคนโปรดของย่าคือใครอ่ะของย่าอ่ะโมเดลลองทายสิ
พุ่มพวง
ใช่เลย
สวัสดีครับน้องๆไม่ต้องถามนะครับว่าพี่คือใคร พี่ก็คือหลินปิงใช่ไม่ใช่ พี่ก็คือพี่ฮูกน้อยกลอยใจ และก็แสนจะฉลาด จะมาพบกับน้องๆทุกสัปดาห์ เพื่อนำความรู้และความสนุกมาฝากกันนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าราชินีลูกทุ่งของเมืองไทยคือใคร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับ งั้นก็เฉลยให้เลยก็ได้นะครับ ก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์ ผู้ที่มีพรสวรรค์มากมาย ร้องเพลงก็เพราะจับใจหาใครเทียบไม่ได้ และที่น่าทึ่งมากกว่านั้นก็คือ น้องๆรู้ไหมครับว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ของเรานั้น อ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็มีความจำเป็นเลิศเลยนะครับ ถึงสามารถร้องเพลงได้เป็นร้อยๆเพลงเลย นอกจากความจำแล้ว พุ่มพวงก็ยังมีความพยายามเป็นเลิศอีกด้วยนะครับ สมควรที่เราจะเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ถึงแม้ว่าพุ่มพวงดวงจันทร์จะจากพวกเราไปแล้วถึง 18 ปี แต่เธอก็ยังเป็นขวัญใจของลูกทุ่งชาวไทยไม่เปลี่ยนแปลงครับ แล้วกลับมาพบกันที่คู่กันได้ใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อ่ะแล้วของหนูล่ะ
เอิญ
อ๋อของหนูพี่เอิญอ่ะนั้นไหนหนูลองลุกเต้นเพลงพุ่มพวงให้ย่าดูหน่อยสิอ่ะขยับขยับขยับ
เพลงอะไรอ่ะ
อ่ะขยับขยับอ่ะ
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิหนูรู้สึกง่วงแล้วหนูขอนอนหน่อยนะ
อ่ะได้ได้ได้
นี่คือคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง ยังรับไม่ได้จริงๆกับสิ่งที่เธอ จะทำนี่เป็นคำขอจากคนรอตำแหน่ง ความช้ำลบเธอจากความ
ลบ รอย ทรงจำไม่
ทรงจ
น้องโมเดลกับคุณย่าเนี่ยไม่เบาเลยนะครับเล่นมิวสิกวิดีโอกันริมสระเลยล่ะครับไม่เกรงใจใครเลยนั่นเนี่ย
จะทำอย่าง
อ้าวน้องโมเดลจะแต่งสวยไปไหนกันล่ะครับเนี่ยกลัวพี่เอิญจะไม่ประทับใจหรือยังไรกัน
จะเลือน
ที่แท้พี่กำภูก็ไปตามหาน้องเอิญเดอะสตาร์มาให้น้องโมเดลและคุณย่านั่นเองครับคุณผู้ชมแม่เข้าใจผิดนึกว่าหายตัวไปซะแล้วนะครับเนี่ย
ทำอะไรอยู่หันมาดูซิว่าเป็นใคร เออพี่เอิญเห็นไหม
เวลานี้ทั่วฟ้าเมืองไทยคงไม่มีใครไม่รู้จักน้องเอิญเดอะสตาร์นักร้องลูกทุ่งแสนสวยคนใหม่ขวัญใจประชาชนซึ่งถือว่าได้รับความนิยมมากคนหนึ่งในพ.ศ.นี้เลยล่ะครับ
ชิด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 อยากจะชิดต้องเอาให้ชัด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 หากเธอชัดค่อยมาสนิท
อ่ะ
ชิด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 
ชอบเพลงพี่เอิญจำได้ไหมเพลงไหน
เออเพลงอะไรเพลงอะไร
นี่คือคำขอ
ขออะไรขอจากอะไร
ขอ จาก
คนที่อะไร
คนที่รอ
โอ้เก่งมากเลยฟังตัวจริงร้องไหมฟังไหมพี่เอิญ
ฟังไหมฟังไหม
ค่ะ
เออ
พี่เอิญสักนิดหนะครับ
ให้พี่เอิญร้องเออ
ค่ะก็เป็นเพลงใหม่นะคะชื่อเพลงว่าคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้งค่ะ
โอ้นี่ชุดใหม่เลย
ชุดใหม่เลย
อ๋อ
ล่าสุดนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ชุดที่โด่งดังมากก่อนหน้านั้น
ก็มีเพลงโทรหาครั้งสุดท้ายค่ะแล้วก็คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ
เออ ครับ
เออ
นะคะร้องว่านี่คือคำขอจากว่าที่คนถูก
เป็นยังไงล่ะครับน้องโมเดลได้เจอตัวจริงแล้วก็ฟังเสียงจริงๆของพี่เอิญ
ยังรับ จริง
อึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
กับสิ่งที่เธอจะทำประมาณนี้นะคะ
โอ้โห
เร็ว
เป็นไงฟังเสียงสดๆของพี่เอิญแล้วเป็นไง
พอไหม
เพราะ
พอไหม
ค่ะ
อยากจะพูดอะไรความในใจกับพี่เอิญบ้างอ่ะ
อ้าวเร็วเร็วถามเออ
ทำไมพี่เอิญถึง
เออ
ได้มาอยู่วงการนี้คะ
อ๋อทำไมได้มาถึงอยู่วงการนี้ใช่ไหมพี่เอิญประกวดร้องเพลงค่ะประกวดร้องเพลงเยอะเลยแหละจนมาถึงเวที The Star ค่ะ
อ่ะ
ถ้าน้องโมเดลอยากจะเก่งเหมือนพี่เอิญน้องโมเดลจะ
ต้อง
ต้องทำยังไงบ้าง
อื
ค่ะ
ก็ ง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่า อย่างเมื่อกี้ที่น้องโมเดลบอกพี่เอิญว่าน้องโมเดลอยากโตขึ้นอยากเป็นดาราใช่ไหมลูกก็ต้องเนาะฝึกหลายๆอย่างฝึกacting เรื่องการแสดงฝึก อย่างฝึกเต้น การเต้นนี่มันก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่มันจะเสริมกับการฝึก acting ให้หนูแบบว่าเก่งขึ้นได้ในอนาคตเนาะขยันขยันฝึกนะคะ
อืม ครับ
พี่เอิญก็จะเป็นกำลังใจให้โมเดลตลอดเลย
นี่
อืม
อ้าววันนี้พี่เอิญมีเวลาน้อยเพราะว่าพี่เอิญเนี่ยจะต้องไปขึ้นเวทีนะคุณย่า
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
ขึ้นเวทีลูกทุ่งมหานคร
เดี๋ยว อ๋อ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปดูพี่เอิญกัน
หลับไปดูค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะพี่เอิญก็มีของขวัญมาให้น้องโมเดลด้วยนะคะเป็น โปสเตอร์นะคะอัลบั้มชุดใหม่เลยนะคะแล้วก็เป็น CD ด้วย
โอ้
ให้ไปเลยเดี๋ยวพี่เอิญเซ็นให้ด้วยนะคะ
ครับโอ้ได้รับลายเซ็นพี่เอิญด้วยอ่ะ
นอกจากได้เจอตัวจริงของพี่เอิญฟังพี่เอิญร้องเพลงแล้วยังได้ของที่ระลึกจากพี่เอิญด้วยแม่น้องโมเดลนี่โชคดีจริงๆนะครับ และแล้วน้องโมเดลกับคุณย่าก็ตามพี่เอิญไปเกาะติดเวทีคอนเสิร์ตกันเลยแหละครับ อ้าวพี่กำภูมีแฟนคลับกับเขาด้วยแล้วครับเนี่ย โอ้พี่เอิญก็มีแฟนเพลงมากมายเลยนะครับ อ้าวแล้วคุณย่าหายไปไหนแล้วล่ะครับเนี่ยน้องโมเดลครับ เอ๊ะนั่นใครคุ้นๆนะครับเนี่ยอ๋อคุณย่านั่นเองแล้วไปทำอะไรบนเวทีล่ะครับนั่นได้เวลาพี่เอิญจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วนะครับ
สัก1 นาที ก่อนที่จะทิ้งกันไป ก่อนที่เธอจะเป็นของคนอื่นก่อนจะกลืนทุกคำเคยฝากคนใกล้อกหัก ขอภาพลืมใจ นี่คือคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง ยังรับไม่ได้จริงๆกับสิ่งที่เธอ จะทำ
ในที่สุดความฝันของน้องโมเดลและคุณย่าก็เป็นจริงแล้วล่ะครับจากหนังสือเพลงลูกทุ่งที่คุณย่าร้องให้น้องโมเดลฟังทุกวันสุดท้ายก็ได้เจอน้องเอิญเดอะสตาร์ตามที่ฝัน น้องๆคนไหนอยากโชคดีเหมือนน้องโมเดลก็ติดต่อมาทางรายการได้เลยนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเอิญก็ร้องเพลงบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างสนุกไหมจ๊ะ
สนุกค่ะ
อ๋อรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เห็นพี่เอิญขึ้นไปร้องเพลงบนเวที
ดีใจค่ะ
ที่ได้มาดูเนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่เอิญที่สละเวลาให้กับคุณย่าแล้วก็น้องโมเดลนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอกับน้องเก๋แล้วก็พี่กำภูต่อเนาะ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ลาไปก่อนนะฮะขอบคุณพี่เอิญอีกทีนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ